สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมวันนี้ Bolt นะครับมีการอัปเดตข่าวใหม่ล่าสุดนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาแจ้งให้กับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้รับข่าวสารนี้นะครับได้รับทราบไปพร้อมๆกันนะครับผม ก็ให้เพื่อนๆนะครับสังเกตบริเวณหน้าจอนะครับ จะเห็นคำว่าข้อเสนอนะครับผมอ่า ข้อเสนอเดี๋ยวเรากดไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับว่า Bolt เขามีข้อเสนออะไรมาให้เรานะครับ ข้อเสนอเกี่ยวกับ Bolt นะครับ จะเป็นการประกันภัยนะครับผมอ่าการประกันภัย แล้วก็เขาก็จะบอกรายละเอียดต่างๆนะครับผมก็ให้เพื่อนๆนะครับ จิ้มเข้าไปนะครับตรงช่องแรกนะครับจะมีตัวหนังสือสีน้ำเงินสีแดงๆแล้วก็จะมีลูกศรนะครับผม อ่าแล้วก็กดเข้าไปเลยครับ เข้ามาก็จะมีรายละเอียดสำหรับการประกันภัยนะครับผมแล้วก็ค่าใช้จ่ายด้านกฎระเบียบนะครับผมอ่าเป็นประกันภัยนะครับ รถนะครับผมเชิงพาณิชย์นะครับและพรบสาธารณะนะครับผม อันนี้ก็เป็นข้อเสนอจาก แอป Bolt นะครับที่เขาได้ส่งมาให้เราได้รับทราบนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนต้องการอ่า อยากจะทราบรายละเอียดต่างๆนะครับผม ก็ให้กดเข้าไปที่ลิงก์นะครับอ่าที่ลิงก์ ด้านล่างตัวหนังสือสีน้ำเงินนะครับผมเขาก็จะบอก อ่า รายละเอียดต่างๆนะครับผมเกี่ยวกับ การประกันภัยรถนะครับสำหรับ คนขับBoltนะครับผม เดี๋ยวผมจะลอง กดเข้าไปดูนะครับว่าจะมีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับ พอเรากดตรงที่ลิงก์แล้วนะครับผม อ่าเขาก็จะ มีรายละเอียดเกี่ยวกับ การประกันภัย ต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ อ่า ทั้งสองข้อเสนอนะครับผมอ่า ก็จะมีแค่สองข้อเสนอนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับทำความเข้าใจนะครับสำหรับคนไหนนะครับ ที่ต้องการอยากจะทำประกันภัยนะครับ ก็สามารถทำได้เลยนะครับผม สำหรับ วันนี้นะครับผมก็มีข่าวสารมาแจ้งให้กับเพื่อนๆได้รับทราบเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม ถ้ามีข่าวสารอะไรจะมา แจ้งให้รับทราบอีกครั้งนะครับผม ขอบคุณครับ